นะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากนักวิชาการผู้ทรงคุณวุฒินะครับ ซึ่งจะมาร่วมการพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับ ก็คือรองศาสตราจารย์ดรอธิคม ท่านเป็นรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานคร สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณธนพลคุณทศพลครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
อาจารย์ครับ ผมเชื่อมั่นว่าคนไทยหลายคนยังไม่รู้จักคำว่า Digital Economy ในประเทศไทย สี่จุดศูนย์ เนี่ยนะครับ อาจารย์
ครับ
อาจารย์ช่วยอธิบาย คร่าวๆเอาเอาแบบกระชับกระชับให้คนเข้าใจไหมฮะ
ครับ
ว่ามันคืออะไร ว่ามันจะเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนเศรษฐกิจยังไงนะฮะอาจารย์
ครับ digital economy มาจากสองตัวก็เห็นแล้วคือดิจิตอลคือคือเทคโนโลยีทั้งหลายที่เกี่ยวดิจิตอล economy คือเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นถ้าแปลโดยความหมายคือระบบที่ใช้ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล
ครับ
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 คราวนี้ขยายความนิดหนึ่งเทคโนโลยีดิจิทัลที่พูดถึงก็คือความจริงไม่ใช่ตัวใหม่มากก็คือเทคโนโลยีสารสนเทศพวกคอมพิวเตอร์พวกอินเทอร์เน็ตแล้วก็ระบบสื่อสารที่เราคุ้นเคยโทรศัพท์
อืม
ครับ
มือถือแอปพลิเคชันต่างๆเป็นต้นนะครับ
อืม
ครับ
ส่วนตัวถามว่าเทคโนโลยีเหล่านี้มันขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้ไงการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศก็ต้องเกิดมาจากการการค้าเป็นหลักหรือธุรกิจเป็นหลัก
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นโดยรวมระบบขับเคลื่อนเศรษฐกิจก็คือเอาเทคโนโลยีดิจิทัลที่เมื่อกี้พูดถึงไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตมือถือแอปพลิเคชันระบบสื่อสารทั้งหลายมาช่วยในกระบวนการทำการค้า
ครับ
ครับ
ทำให้สามารถเกิดการคล่องตัวแล้วก็ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไปข้างหน้าได้เร็วขึ้น
ครับ
อืม
ความหมายรวมๆอย่างนี้ครับ
ครับ ประมาณนั้นนะฮะ อาจารย์ครับเขาบอกว่าข้อเสียของมันก็มีเหมือนกัน เพราะมันจะทำให้ ผู้ประกอบการเนี่ย shift จากการใช้แรงงานไปสู่อะไรที่มันเป็นดิจิตอลย้ายแพลตฟอร์มเข้าไปอยู่ในคอมพิวเตอร์ไปอยู่ในโลกดิจิตอลมากขึ้นใช่ไหมฮะอาจารย์
ครับ อืม
ภาคส่วนต้องยอมรับว่าบางภาคส่วนเกิดการกระทบอย่างที่กล่าวถึงแต่ในขณะเดียวกันต้องยอมรับว่าการทำธุรกรรมการทำธุรกิจและอุตสาหกรรมในบางภาคส่วนก็ยังมีลักษณะที่เป็นแบบดั้งเดิมอยู่ในขณะเดียวกันก็ต้องยอมรับว่าการ shift และการเปลี่ยนแปลงจะทำให้เกิดรูปแบบใหม่ของการทำงานด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นบางทีต้องชั่งนะระหว่างข้อดีข้อด้อยแต่โดยรวมแล้วเนี่ยคนที่ได้ประโยชน์จริงๆคือคือผมมองว่าทั้งผู้ที่จะทำธุรกิจโดยตรงนะอย่างเช่นคนที่เป็น เอส เอ็ม อี
ครับ
คนที่ขายของสามารถทำได้ได้รวดเร็วและสะดวกมากขึ้นครับ
ครับอาจารย์ช่วยยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมฮะ
ครับ
ธุรกิจที่เริ่มเข้าสู่การเป็น Digital Economy ที่ที่ที่เห็นลักษณะชัดๆเนี่ยฮะ
ครับ ผมยกตัวอย่างใกล้ตัวแล้วกันสมมุติว่าเราทำ โอท็อป ดีไหมฮะโอ
ครับ
ครับผม
ท็อปนี่อ่าสมมุติเราทำ โอท็อป เนี่ยเราทำการสร้างผลิตภัณฑ์ขึ้นตัวหนึ่งในชุมชน
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยเราก็ต้องสร้างผลิตภัณฑ์แล้วเราขายแล้วเราก็ตั้งไว้ในพื้นที่คนไปเที่ยวก็ต้องไปดูไปชอบก็ซื้อ
อืม ใช่ครับ
ครับ
พอพ่อค้าพอไปดูติดใจปุ๊บก็สั่งออกมาขายก็ทำให้กระจายไปขายที่ส่วนอื่นได้มากขึ้นแต่ถ้าเรามองดูระยะเวลาที่จะเกิดแบบนี้มันช้า
ครับ
ครับ
อืม
คราวนี้พอมีระบบอินเทอร์เน็ตเข้ามาระบบ digital economy เข้ามาเนี่ย ในกรณีของชุมชนถ้ารู้จักใช้ประโยชน์ก็คือแทนที่จะตั้งขายที่จุดขายอย่างเดียวอาจจะสร้างหน้าร้านบนระบบอินเทอร์เน็ต
ครับ
ครับ
พอสร้างหน้าร้านบนระบบอินเทอร์เน็ตปุ๊บคนที่จะเข้าถึงก็ไม่จำเป็นต้องเป็นนักท่องเที่ยวที่ไปในพื้นที่แล้วนะครับแต่ว่าเป็นใครก็ได้ที่เข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้
ครับ
ครับ
พอเขาเข้าถึงอินเทอร์เน็ตปุ๊บเขาก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้สร้างระบบสั่งซื้อขึ้นมา
ครับ
ผู้ขายที่อยู่ชุมชนที่เป็นโอท็อปก็สามารถขายของได้เร็วขึ้นในขณะ
ครับ
อืม
เดียวกันถ้ามองให้ดีนะครับลักษณะแบบนี้ไม่มีคนกลางละ
ครับ
นะฮะก็จะช่วย
ครับ
ผมกำลังจะพูดถึงเลยว่าระบบคนกลางนี่หายไป
ลดปัญหา หายหายหายไปชัดเจนแบบนี้เพราะฉะนั้นผู้ขายนะครับชุมชนก็สามารถขายของให้ผู้ซื้อที่เป็นผู้บริโภคทั่วไปพอตัดระบบคนกลางปุ๊บเนี่ยก็จะทำให้ขายได้กำไรมากขึ้น
ครับ
ครับ
แล้วในขณะเดียวกันผ่านระบบอินเทอร์เน็ตสามารถที่สั่งซื้อออนไลน์หรือทำการส่งของผ่านระบบโลจิสติกที่ดีก็สามารถส่งไปถึงผู้ผู้บริโภคได้เร็วขึ้นอีกทำให้ระบบคล่องตัวการเงินก็หมุนเวียนมากขึ้นเศรษฐกิจก็ดีขึ้นครับ
อืม ครับ ครับ
ครับผม อาจารย์ครับดูเหมือนว่าภาคภาคธุรกิจที่น่าจะเปลี่ยนแปลงไปสู่ Digital Economy อย่างชัดเจนเนี่ย ก็คือธนาคารไหมฮะ อย่างนี้
เอ่อมีหลายภาคส่วนครับธนาคารเนี่ยถ้าเราสังเกตดูธนาคารจะเป็นส่วนที่ทำธุรกรรมการเงินทั้งหลายเป็นหลักในปัจจุบันใช่ไหมครับอย่างปัจจุบันเนี่ยธนาคารเนี่ยสมมติว่าใครซื้อของเนี่ยอาจจะมีการโอนเงินผ่านธนาคารเข้าบัญชีคนนู้นบัญชีคนนี้ซึ่งบัญชีเนี่ยจะถูกพักไว้ที่ธนาคาร
ครับ ครับ
อืม
แต่ในขณะเดียวกันนะครับระบบ เศรษฐกิจดิจิทัลโทษทีระบบดิจิทัลเนี่ยที่นำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในปัจจุบันก็มีระบบใหม่ที่จะมาแก้ไขด้านเทคโนโลยีที่เกี่ยวจะต้องผูกพันกับคนกลาง
ครับ
ครับ
เราคงเคยได้ยินคำคำหนึ่งนะครับว่าเทคโนโลยีใหม่เนี่ยทำให้เกิดทำให้ระบบการเงินหรือธนาคารเกิดการปรับตัวเกิดเทคโนโลยีที่เรียกว่า financial technology หรือเรียกว่า fintech
Fintech นั่นเอง
ครับ
อ่ากับ fintech เนี่ยเป็นตัวระบบเอา fintech ง่ายๆคืออะไรก่อน fintech ง่ายๆอย่างเช่นปัจจุบันเอาง่ายสุดเลยนะครับอย่างเช่นพร้อมเพย์พร้อมเพย์นี่เป็นส่วนหนึ่งของระบบ
อา
ครับ
ที่เกิดขึ้น
ครับผม
ครับ
นะครับหรือระบบที่เราโอนเงินทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับจ่ายค่าน้ำค่าไฟผ่านมือถือยกตัวอย่างนี้แบบง่ายๆพื้นฐาน
ครับ
ครับ
แต่ในปัจจุบันเนี่ยฟินเทคก็มีการพัฒนาสร้างโครงข่ายขึ้นมาในการที่บริหารจัดการเรื่องการเงินระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขาย
อืม ครับ
โดยที่ธนาคารไม่เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วล่ะแล้วถามว่าแล้วใครเป็นคนจัดการการเงินล่ะ
ครับ
ก็จะเป็นตัวกลางตัวกลางก็คือตัวระบบของระบบโครงข่ายสื่อสารระบบสารสนเทศระบบอินเทอร์เน็ตทั้งหลายมีการสร้างระบบขึ้นมา
ครับ
อืม
ตรงในส่วนนี้ เอ่อเพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยในอนาคตเนี่ยอันนี้อันนี้อาจจะไกลสำหรับเมืองไทยนิดนึงแต่ในอนาคตการจ่ายเงินเนี่ยอาจจะไม่ผ่านธนาคารแล้วแหละแต่
ครับ
อืม
จะมีระบบโครงข่ายของอินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นคนจัดการระบบการเงินทั้งหลาย
ครับ
เพราะฉะนั้นระบบการเงินนี้จะเปลี่ยนไปธนาคารจะกลายเป็นกระทบกลายกลายเป็นอาจอาจอาจจะเป็นข้อเสียก็ได้นะฮะอาจจะนะครับอย่างเช่นปกติเราจ่ายเงินผ่านธนาคารธนาคารกินหัวคิวทั้ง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 ต้นทั้งปลายทาง
ครับ ครับ
ครับ
แต่ถ้าถ้าไม่ผ่านธนาคารปุ๊บเนี่ยธนาคารไม่มีงานทำแล้วแล้วมันไปผ่านไหนมันไปผ่านระบบโครงข่ายพอผ่านระบบโครงข่ายก็ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตที่ไปได้เร็วขึ้นแต่แน่นอน
ครับ
อืม
พอผ่านระบบนี้มันก็ต้องมีระบบเข้ามาบริหารจัดการให้เกิดความน่าเชื่อถือให้เกิดความมั่นคงในเรื่องของการจ่ายเงินในเรื่องของข้อมูลให้แน่ใจว่าผู้ซื้อผู้ขายไม่โกงกันไม่เบี้ยวกันแต่แต่นี้จะไกลจะไกลไปนิดนึงครับ
ครับอาจอาจารย์ครับอันนี้เหมือนกับว่าในต่างประเทศนี่คือ PayPal ป่ะฮะ
PayPal เป็นจุดส่วนเริ่มต้นของของเทคโนโลยีของ FinTech เป็นจุดเริ่มต้น
ครับ
ครับ
ครับแต่เอาอันนี้ละกันผมบอกง่ายๆว่า PayPal เนี่ยยังไงก็ต้องยังยังจ่ายเป็นเงินอยู่เป็นเงินสกุลเงิน
อา
ครับ
เป็นเงินเราเราคุ้นเคยเช่นเงินบาทนะครับเงินเหรียญในระบบในอนาคตเนี่ยเอ่อ
ใช่ จะเป็นบิต
อาจจะเคยได้ยินคำว่า
บิตคอยน์
บิตคอยน์
Bitcoin
อะฮะ
ได้ยินคำว่า Blockchain
บล็อกเชนนะฮะ
ครับ
ซึ่งเร็วๆเนี้นะคุณดอนท็อปสกอตเนี่ยคนเขียน Digital Economy ก็มาพูดถึงในเมืองไทย
ครับ
ในอนาคตการจ่ายเงินสกุลของเราอาจจะเหลือสกุลเดียวนะครับยกตัวอย่างนะครับสกุลเดียวคือสกุลที่เป็นเงินดิจิตอลจับต้องไม่ได้แล้วล่ะทีเนี้ยแต่
อืม
อืม
ครับ
มันวิ่งอยู่ในโครงข่ายอินเทอร์เน็ต
ครับ
นะครับคราวนี้ในการวิ่งในโครงข่ายอินเทอร์เน็ตถามว่าแล้วใครที่ทำหน้าที่เป็นตัวธนาคารน่ะตัวที่
ครับ
อืม
ทำหน้าที่เป็นตัวธนาคารที่เก็บข้อมูลทั้งหลายเนี่ยก็คือตัวที่เรียกว่าบล็อกเชน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวบล็อกเชนเนี่ยมันจะอยู่ในโครงข่ายคราวนี้ตัวเจ้าของเราที่เราจะจ่ายเงินมันก็ต้องมีสมุดบัญชีก็ต้องมี address ซึ่งจะต้องมีระบบในการป้องกัน
ครับ
อืม
ความแตกต่างจากการจ่ายเงินเดิมที่เอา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 ที่เราต้องผ่านธนาคารเนี่ยธนาคารจะไม่มาเกี่ยวข้องแล้วแหละแต่จะผ่านตัวระบบที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตทั้งหลายหรือที่เราคุ้นเคยอาจจะเรียกผมอาจจะเรียกว่าเป็น cloud ก็แล้วกัน
ครับ
ครับ
cloud ก็คือระบบอินเทอร์เน็ตทั้งหลายที่อยู่ทั่วโลกนะฮะไม่เพียงแต่เมืองไทยใครก็ได้ที่เข้าถึงอินเทอร์เน็ตทั้งหมดทั่วโลกเลยเนี่ยก็เข้าระบบนี้ได้หมดเพราะฉะนั้นการเงินนี้จะเปลี่ยนแปลงไปเยอะแต่ย้อนกลับมาว่าในกรณีของที่เราขายของนะครับผู้ซื้อผู้ขายขายของผ่านออกไปเนี่ยพอเราไม่มีระบบธนาคารไม่มีระบบคนกลางเกิดอะไรขึ้นลดต้นทุนยังเห็นได้ชัด
ครับ อืม ครับ
อืม
อืม
ยกตัวอย่างนะครับปัจจุบันเราโอนเงินผ่านธนาคารหรือกด เอ ที เอ็ม เนี่ยเราต้องเสียค่าธรรมเนียมไม่น้อย
สิบบาท ครับ
ครับ
แต่ถ้าถ้าผ่านระบบนี้เนี่ยก็คาดว่านะฮะค่าใช้จ่ายในการทำ transaction ตรงนี้ลดลงหลายสิบเท่าเลยอย่างเช่นสมมุติว่าจะต้องเสียค่าธรรมเนียมสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทต่อหนึ่งธุรกรรมถ้าเผื่อผ่านระบบนี้อาจจะเหลือแค่สลึงเดียวหรือยี่สิบห้าสตางค์เป็นต้น
อืม
ครับ
เพราะนี้ถือว่าเป็นเรื่องดี
ครับ ครับผม
นะครับผม
ครับ
อาจารย์ครับงั้นในบริบทของประเทศไทยเนี่ยนะฮะ
ครับ
อาจารย์คิดว่ามันจะ อ่า เราเรามีคำถามของหลายคนทีเดียวบอกว่ามีความจำเป็นไหมที่เราจะต้องไปก้าวตามอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
อืม
ถามว่าจำเป็นไหมถ้าเผื่อเรา แน่นอนฮะเศรษฐกิจของประเทศเนี่ยมันผูกพันกับเศรษฐกิจของโลกด้วยเหมือนกัน
ครับ
ถ้าเผื่อว่าการทำธุรกิจธุรกรรมต่างๆเนี่ยมันก้าวไปแล้วเราไม่ก้าวตามเนี่ยมันจะมีผลกระทบในขณะเดียวกันประเทศไทยเนี่ยต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจของประเทศเนี่ยขับเคลื่อนด้วยการส่งออกหรือการขายของไปต่างประเทศหรือนำเข้ามีผลก็มีอยู่
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราไปมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับคนอื่นแล้วคนอื่นเขาดำเนินการในด้านนี้อยู่แล้วแล้วถ้าเราไม่ดำเนินการในสิ่งที่เขาดำเนินการเราก็จะล้าหลังเขาแล้วก็ช้ากว่าเขาแล้วก็ไม่แข่งขันไม่ทันกับเขาเพราะฉะนั้น
อืม
ครับ
จำเป็นไหมมีความจำเป็นแต่ว่ามันจะเป็นในภาคส่วนธุรกิจบางภาคนะครับ
อืม
ในบางภาคของประเทศไทยก็อาจจะต้องใช้ลักษณะที่เป็นระบบของเดิมอยู่ในอีกชั่วระยะหนึ่ง
ครับ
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 อาจารย์ครับ ดอย อ่า คุณดอนทับสกอตเนี่ยเขาพูดได้ถึง เขา เขาได้พูดถึงการวางเครือข่าย infrastructure ใหม่ของถ้าจะเปลี่ยนระบบเศรษฐกิจเนี่ยฮะ
ครับ ครับ
มันจะต้องใช้เงินทุนมหาศาลขนาดไหนฮะ
เอ่อ ความจริงแล้วสิ่งสำคัญเลยก็คือว่าการที่จะให้ระบบมีคุณภาพสูงก็คือผู้ใช้เนี่ยต้องเข้าถึงเครือข่ายได้ดีเพราะฉะนั้นตัวโครงสร้างพื้นฐานหรือ infrastructure เนี่ยต้องสามารถเข้าไปถึงผู้ใช้พูดง่ายต้องมีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงไปถึงแทบทุกคนหรือถึงหมู่บ้านเล็กๆในเมืองไทย
อืม เหมือนโครงการของ
ครับ
ที โอ ที ที่จะกระจาย สี่หมื่น หมู่บ้านใช่ไหมครับ?
ใช่ครับอันนี้อันนี้เขาเท่าที่ทราบรู้สึกว่ารัฐบาลไฟเขียวแล้วนะฮะ
อาเรียบร้อย
ครับ
ตรงนี้เป็นส่วนสำคัญลองดูคราวนี้ถามเมื่อกี้ถามว่าใช้เงินมากขนาดไหนเงินแน่นอนต้องลงทุนไปใช้แต่ด้วยด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันการที่จะส่งข้อมูลมหาศาลเป็นเชื่อมโยงเครือข่ายขนาดใหญ่เนี่ยเดี๋ยวนี้เรามีเทคโนโลยีของเส้นใยนำแสงหรือ optic fiber
อ้อ ใช่
ครับ
นะครับเราลงทุนเยอะก็จริงแต่ปริมาณข้อมูลที่วิ่งในเส้นใยนำแสง optic fiber เนี่ยมีปริมาณข้อมูลเยอะด้วยนั่นคือหมายความว่า
โหลดได้เยอะ
เราใช่ครับพอโหลดได้เยอะแสดงว่าเราสามารถทำธุรกิจได้หลายภาคส่วนได้เยอะขึ้น
ครับ อืม
อืม
มันก็มีผลมีผลกลับมาในเชิงบวกได้เยอะขึ้นนะครับก็เหมือนกับคำพูดว่าถ้าเผื่อเราเราเราอยากได้อะไรเยอะๆเราก็ต้องลงทุนไปเยอะๆก่อนแล้วสิ่งตอบแทนถ้าเราใช้ประโยชน์จากมันมันก็จะเยอะสูงไปด้วย
ครับ
ครับ
อืม
นะครับ
อาจารย์ครับ เพราะฉะนั้นในระบบเศรษฐกิจเนี่ย ผมเชื่อว่าอย่างเช่นการสตาร์ทอัพที่มีการพูดถึงเนี่ย มันจะทำให้เกิด Digital Economy มันจะทำให้เกิดรูปแบบเศรษฐกิจแบบใหม่ๆ ใช่ไหมฮะ
ถูกถูกต้องฮะมันสิ่งที่บอกว่าสิ่งใหม่ๆมันสอดคล้องกับ Thailand สี่จุดศูนย์ เหมือนกันที่รัฐบาลพยายามจะบอก
ครับผม
Thailand สี่จุดศูนย์ ก็คือเราต้องสร้างสิ่งใหม่ๆหรือสร้างนวัตกรรมคือใช้ความคิดเข้ามาคราวนี้
ครับ
อืม
การที่มันมีเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาเนี่ยมันทำให้ ความคิดสร้างสรรค์ของคนโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่นะครับผมต้องยอมรับความคิดคนรุ่นใหม่
ครับ
คิดคิดอะไรที่มันแปลกคิดอะไรที่มันตรงกับความต้องการของคน
อืม
ครับ
พอคิดได้แปลกได้ตรงสามารถที่จะให้บริการคนบางกลุ่มได้
ครับ
เขาก็สามารถทำธุรกรรมและทำธุรกิจได้บวกกับเขาตัดปัญหาคนกลางปัญหาค่าใช้จ่ายในส่วนที่ต้องจ่ายส่วนอื่นเข้าไปเขาก็สามารถทำกำไรตรงส่วนนี้ได้ซึ่งตัวนี้มันเป็นความแตกต่างจากการทำธุรกิจแบบดั้งเดิม
ครับ อืม
ครับ
อืม ถ้ามอง
ไม่จำเป็นต้องไปหาหน้าร้านหาที่ขายก๋วยเตี๋ยวอีกแล้ว มีหน้าร้านอยู่ในอินเทอร์เน็ตได้เลย
ทำบน ใช่ครับ ในอินเทอร์เน็ตทำออนไลน์แล้วก็ถูกมากครับค่าใช้จ่ายในการทำคนคนเดียวทำธุรกิจที่สามารถสร้างพูดง่ายสามารถรวยในพริบตาในช่วงข้ามคืนได้เลยนี่
ครับ
ครับผม
คือความเปลี่ยนแปลงที่ต่างจากอดีต
อาจารย์ครับแต่ว่ามองมองถึงเรื่องของกฎหมายไทยอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็มีพวกการเลี่ยงภาษีการอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
การทำธุรกรรมตรงกับลูกค้าเนี่ย มันถือว่าเป็นการ เขาเรียกว่าใช้ช่องว่างทางกฎหมายไหมครับ กฎหมายไทยรองรับส่วนนี้หรือยัง
เออเราก็ได้ยินข่าวบ่อยๆที่ว่าทำทำธุรกิจตรงนี้แล้วคนโดนโกง
ว่ากรมสรรพากรพยายามไป <laughs> ไปไล่รีดอยู่ใช่ไหม
ใช่มันมันมันมีหลายหลายส่วนนะครับส่วนหนึ่งมันก็ส่วนที่ว่าจริงๆแล้วกฎหมายไทยรองรับหรือไม่ตอนนี้เนี่ยในระบบของ Digital Economy รัฐบาลก็พยายามที่ปรับปรุงหลายเรื่องเช่นการสร้างโครงสร้างพื้นฐานเมื่อกี้พูดไปแล้วในเรื่องของการแก้กฎหมายการแก้กฎหมายเนี่ยเพื่อทำให้เกิดการคุ้มครองทั้งส่วนของผู้ซื้อและผู้ขาย
ครับ ครับ
ให้เกิดความเป็นธรรมให้สามารถโปร่งใสตรวจสอบได้นะครับซึ่งซึ่งปัจจุบันเนี่ยรัฐบาลก็ดำเนินการส่วนนี้อยู่อย่างเป็นรูปธรรมแล้ว
ครับ
ครับ
ส่วนที่ว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าบางคนก็ใช้ช่องว่างของสิ่งที่มีประโยชน์ไปสร้างสิ่งที่ไม่ถูกต้องผมว่าก็คงเป็นหน้าที่ของพวกเราฮะช่วยกันสอดส่องก็ช่วยกันดูแลแล้วก็
อืม ครับ
หาทางวิธีการจะตักเตือนเขาหรือไม่ก็ต้องต้องไม่สนับสนุนเขา
ครับ ครับ
ครับ
อาจารย์ครับในฐานะผู้บริโภคอันนี้ผมผู้บริโภคนี่แหละถามหน่อยว่า
ครับ
ในอนาคตธุรกรรมต่างๆการทำธุรกิจการซื้อของต่างๆมันไปอยู่ในโลกออนไลน์หมดเนี่ยแต่ภาครัฐยังรับการร้องเรียนเป็นแบบดั้งเดิมอยู่เนี่ยคิดว่าภาครัฐต้องทำระบบคล้ายๆกัน Complaint Center ในแพลตฟอร์มของอินเทอร์เน็ตให้ดีขึ้นมากกว่านี้ไหมครับเพราะว่าผมคิดว่ามันจะเยอะมากในการที่ไปร้องเรียนในเรื่องของการทำธุรกรรมออนไลน์
ผม เอ่อหนึ่งเลยก็คือภาครัฐจะต้องเตรียมบุคลากรให้มีความทันสมัยให้มีความไวแล้วก็เพียงพอในการที่จะดำเนินการพวกนี้ต้องยอมรับว่าปัจจุบันเนี้ย
ครับ
อาจจะยังไม่สอดไม่สมดุลกันระหว่างคนที่ทำไม่ถูกต้องกับภาครัฐที่เป็นหน่วยกำกับดูแลนะครับ
ครับ
อันที่สองก็คือต้องยอมรับว่าเทคโนโลยีมันเปลี่ยนแปลงเร็วมาก
ครับ
ตอนนี้การเปลี่ยนแปลงเร็วมากเนี่ยก็ต้องเตรียมตัวให้ทัน
ครับ
นะครับแน่นอนก็ย้อนกลับมาอีกถ้าถามผมเนี่ยภาครัฐอย่างเดียวเนี่ยคงไม่ไหวแล้วแหละคงต้องหาทางพวกดึงพวกเก่งๆทั้งหลายพวกเยาวชนทั้ง
อืม อืม
ครับ
หลายเนี่ยที่มีความคิดเนี่ยมาเป็นอาสาสมัครช่วยสอดส่องดูแล
ครับ ครับ
ในขณะเดียวกันภาครัฐก็ต้องมี channel ช่องทางอย่างเช่นมีการ complain ออนไลน์มีการเข้าถึงตลอดเวลาไม่ต้องรอโทรศัพท์ช่วงเวลาคนทำงานเข้าออนไลน์ตลอดเวลาแล้วก็มีระบบข้อมูลที่เก็บบันทึก
อาใช่
record ทำสถิติไว้การแก้ปัญหาเวลาใช้เวลานานเท่าไหร่แล้ววิเคราะห์แล้วกลับมาเพื่อเพื่อจะได้
ครับ
feedback กลับมาทำให้การแก้ปัญหาได้เร็วขึ้น
ครับ
ครับ
อืม
อาจารย์เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากจะเศรษฐกิจดิจิตอลแล้วเนี่ยรัฐบาลก็ต้องเป็น digital government ด้วยใช่ไหมฮะ
ถูก
ถูกต้องครับแน่นอนครับผม
ใช่ไหมฮะอันนี้ผมบัญญัติใหม่แล้วกันนะ
ครับ
digital government
ครับ
นะครับก็
ครับ
อาจารย์ครับแต่เขาบอกมันมี dark side เหมือนกันในดอนแทป
โบ dark side
สกอตเขาก็พูดกันหลายอย่างหลายหลายประการเขาบอกประการหนึ่งซึ่งน่าสนใจมากเขาบอกคนที่ตามทันก็จะรวยไปเลย
ครับ
ถ้าคนตามไม่ทันนี่ก็จะแบบ มันจะทำให้เกิดช่องว่างระหว่างรายได้เยอะขึ้นหรือเปล่าฮะอาจารย์
มันเป็นความจริงที่ต้องยอมรับเหมือนกันนะครับว่าผมผมผมมีสุภาษิตอันหนึ่งที่ผมยึดโดยตลอดว่า ขออนุญาตพูดตรงๆก็คือเขาบอกว่าคนโง่เป็นเหยื่อของคนฉลาด
ครับ ครับ
ครับ
อืม
ความหมายคือว่าคนฉลาดเนี่ยสามารถที่จะใช้ช่องว่างต่างๆเพื่อฉก เอาผลประโยชน์จากคนที่มีความรู้น้อยแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องสร้างจริยธรรมในสังคมนะครับ
ครับ
คนที่ฉลาดต้องรู้จักใช้ความฉลาดที่เกิดขึ้นและแทนที่จะตักตวงจากคนอื่นต้องไปสร้างสรรค์ดึงคนอื่นขึ้นมาอยู่กับเรา
อืม
ครับ
สังคมปัจจุบันนี้ต้องยอมรับว่าไม่มีไม่มีคนดีซะทั้งหมดก็ยังมีคนที่ฉวยประโยชน์อยู่บ้างเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่มีข้อดีก็มีข้อมืดผมว่า
ครับ
ครับ
ต้องช่วยกันรณรงค์เรื่องการสร้างคุณธรรมและจริยธรรมในสังคมให้มากขึ้น
หรือไม่ก็ควรที่จะใช้กฎข้อบังคับเข้ามาควบคุมด้วย
ครับ ใช้ใช้ในการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดอันนี้ก็ช่วยได้ส่วนหนึ่ง
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นประเทศไทยก็ต้องปฏิรูปกฎหมายเพื่อให้สอดรับกับ
ครับ
digital economy นี้ด้วยใช่ไหมฮะอาจารย์
เห็นด้วยแหละครับ
ครับ
อืมนะครับ
ครับ
อาจารย์ครับในในในลักษณะของว่าคนทั่วไปที่กำลังในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านสู่ Digital Economy ก็ได้
ครับ
มันเหมือนกับผมมองว่าเอาชีวิตการทำธุรกิจชีวิตทางการเงินไปผูกขาดกับโลกออนไลน์มากเกินไปงี้เป็นความเสี่ยงได้ไหมครับ
เอ่อสิ่งแรกต้องเข้าใจก่อนว่ามันเป็นทางเลือกไม่ใช่บังคับ
ครับ
อ๋อครับ
อันที่สองมันเป็นกระแสโลก
ครับ
บอกว่าเป็นทางเลือกแต่บางทีมันก็ถูกบังคับให้ต้องทำในบางธุรกิจ
ครับ
เพราะฉะนั้นที่สามคือถ้าเราจำเป็นต้องเข้าไปทำเราต้องศึกษาให้เข้าใจ
อืม
อืม
แล้วเราต้องหาพูดง่ายต้องหาคนเก่งด้านระบบ ไอ ที เนี่ยมาเป็นทีมงานของเรา
เป็น Consultant อา
ครับ
ครับตรงในส่วนนี้ครับ
ครับ อาจารย์ครับอ่ะถ้าพูดกันตามตรงเนี่ยในเมืองนอกเนี่ยเขามีมานานแล้วใช่ไหมฮะเขาเริ่มมานานแล้วเพียงแต่ประเทศไทยเพิ่งจะมาตื่นตัวกันพักหลังๆไหมฮะอาจารย์
คือคือมันเติบโตมาจากระบบอินเทอร์เน็ตนะฮะระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็มีมาตั้งแต่ยุคคศ
ครับ อย่าง
หนึ่งเก้าแปดศูนย์กว่าแล้วล่ะ
อย่างเว็บ eBay Amazon เลยพวกเนี้ยใช่ไหมฮะอาจารย์
ใช่ครับ ใช่ครับเขาเขามีมานานแล้วคราวนี้ก็ต้องยอมรับว่าอาจจะเป็นเพราะ
ครับ
infrastructure ในเมืองไทยด้วยอันนั้นหนึ่ง
ครับ
อันที่สองก็คือว่าในการเข้าถึงในการเข้าถึงก็คือว่าไอ้ตัวอินเทอร์เน็ตที่เข้าถึงผู้ใช้ปลายทางหรือเราเนี่ยต้องยอมรับว่าถ้าเป็นคอมพิวเตอร์หรือเป็น
ครับ
พี ซี เนี่ยมันไม่มี impact เท่ากับผ่านระบบโทรศัพท์มือถือหรือสมาร์ทโฟน
ครับ
สมาร์ทโฟนบ้านเราก็เพิ่งมี สามจี สี่จี ที่เข้ามาเห็นได้ชัดในช่วงไม่กี่ปี
ครับผม
เพราะฉะนั้นผมมองว่าตัวที่เป็นตัวกำหนดคือตัว infrastructure ซึ่งตอนนี้บ้านเราเริ่มดีขึ้นคราวนี้ในเมืองนอกเนี่ยเขาเป็นประเทศพัฒนาแล้ว
Infrastructure ครับ ครับ
infrastructure เขาดีกว่าเรามากนั่นคือตัวหนึ่งที่กำหนดใช่ครับเขาดีมานานแล้วครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าเมืองไทยกำลังอยู่ในสถานะขาขึ้นที่สดใสนะครับเพราะ
เขาดีมานานแล้วครับ
อ้อ ครับ
รัฐบาลให้ความสำคัญในเรื่องของ infrastructure
ครับ
ผมเชื่อว่าถ้าเผื่อเป็นไปตามแผนเนี่ยอย่างโครงการอินเทอร์เน็ตก็ถึง สี่หมื่น หมู่บ้านได้สำเร็จเนี่ยผมว่าจะทำให้การกระจายการเข้าถึงเนี่ยในส่วนของอินเทอร์เน็ตได้ดีขึ้นคนคนก็จะเข้าใจแล้วก็จะหาวิธีที่ใช้ประโยชน์จากมัน
ครับ ครับ
ครับ
ครับ
อาจารย์ครับว่าในส่วนอ่าการผลิตบุคลากรเนี่ย ถือว่าเพียงพอไหมฮะที่จะมารองรับในส่วนนี้นะครับ
ตรงนี้น่าสนใจ น่าสนใจทีเดียว
<laughs> คือคือพูดง่ายๆก็คือว่ามีเด็กเลือกเรียนด้านพวกนี้เยอะหรือเปล่า <laughs> เพราะดูเหมือนว่าวิถ้าได้จริงถ้าอย่างนี้วิทย์คอมน่าจะมาแรงใช่ไหมฮะอาจารย์
ใช่ คือในฐานะที่เป็นครูบาอาจารย์นะฮะคือประเทศไทยเนี่ยผมว่าเรื่องการศึกษาถ้าไปดูสถิติแล้วเนี่ยเด็กที่เลือกเรียนสาขาวิทยาศาสตร์เนี่ยน้อยกว่าสาขาสายสังคม
ครับผม ครับ
อืม ใช่ครับ
ซึ่งถ้าเกิดถ้าเราดูประเทศที่พัฒนาแล้วเด็กที่เลือกเรียนสายวิทย์เนี่ยจะมากกว่า
ครับ
นะครับเพราะนั้นอาจจะต้องช่วยกันนะฮะอาจจะต้องให้ช่วยทำให้เด็กเห็นว่าสายวิทย์เนี่ยมันมีความสำคัญและมันส่วนทำให้เกิดการพัฒนาประเทศในหลายมิติ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราช่วยกันมันคงเป็นปัญหาในภาพรวมนะถ้าเกิดช่วยกันทำให้เด็กเปลี่ยนแนวความคิดมาเรียนสายวิทย์ให้มากขึ้นแล้วเข้ามาศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นเขาจะสามารถกลับไปทำประโยชน์ได้มากขึ้นจำนวนคนก็มากขึ้นแต่อย่างไรก็ตามถ้ามองในแง่ดีนะผมชอบมองในแง่ดีก็คือว่าเด็กปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าเรียนสายวิทย์สายสังคมเนี่ยทุกคนเล่นอินเทอร์เน็ตเล่น
ครับ ครับ ครับ
ใช่
สมาร์ทโฟนเล่นแอปพลิเคชันเก่งกว่าพวกเราเยอะเลย
<laughs>
ครับ
ใช่ครับอาจารย์
เพราะนั้นมองในแง่ดีถึงแม้เขาเรียนสายสังคมนะครับเขาก็ไปเรียนสายบริหารสายอะไรต่างๆเนี่ยแต่ถ้าเขาชอบในเรื่องพวกนี้ผมผมมีลูกศิษย์หลายคนนะฮะที่เรียนไม่ได้เรียนคณะวิศวะเรียนบริหารเนี่ยเขาก็ใช้ประโยชน์จากระบบสมาร์ทโฟนระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยทำการค้าของเขาอยู่ระหว่างเรียน
ครับ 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 ครับ
ก็ก็ถือว่ามันมันก็ยังไม่ไม่มืดมนสักทีมันก็ยังมีความสดใสอยู่
อืม ครับ
ครับผม
นะครับตรงในส่วนนี้
คือคือแต่อย่างน้อยก็อ่าด้านสายวิทย์กับภาษาอังกฤษนี่น่าจะมาแรงนะครับ เพราะต้องใช้ภาษาอังกฤษเยอะพอสมควร
ใช่ครับน่าจะมาแรงแต่ก็ต้อง
ที่จะเข้าใจ น่าจะมาแรง
บอกเด็กว่าให้มาด้วยนะ
เอายังไงผมก็เป็นกำลังใจให้อาจารย์นะครับ
ครับ ครับ
เอาละครับอาจารย์ครับขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ครับ
ขอบคุณครับ
ชัดเจนเคลียร์ทุกประเด็นเลยครับ
ครับ
ก็ท่านผู้ฟังก็น่าจะได้รับความเข้าใจกับ Digital Economy
ครับ
เยอะนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ